ดีค่ะ เรานะคะจะไปเล่น map เราไปเล่น map อะไรดีวะ เราจะเล่น map นี้นะคะ ชื่อ map ว่า เปิดตัว livetopia นะคะ เดี๋ยวเรา จะทำให้ดูเลย อันนี้นะคะโอเคแล้วเราก็
ไอ้กี่เวลาผ่านไปเร็วจัง
เข้าไปเลยค่ะ กูทำเสียงน่ารักเข้าไปว่ะ
เป็นคิว
โอ้โหแมปนั้นน่ะ
เป็นคิว ไปสรุปกัน เออสรุปก่อน
กำลังเข้านะคะ
ด้วย
อะตอมเข้าตามมาเลย
สรุปก่อนด้วย
มันปยอมากแบบนั้นน่ะ
แม่เล่นโดนเล่นเค้ก
ปยอมา
โดนเฮ้ยถ้าเราแม่ดีจริงอย่า
โอเคนะคะงั้นเราก็จะมาแต่งตัวค่ะ
เฮ้ยถ้าเราแม่ดีไหมเนี่ย เออกาเอ้า
แต่งตัวนิดนึงนะคะ
เล่น
เดี๋ยวพาเที่ยว
โอเค
อ้าวไปมากันแล้ว
แต่ง
อะตอมเราอัดคลิปอยู่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวเอ็ง
นี่นะคะ
เล่นดีชนะ
ไป
ชื่อ
ไป ไปนะ ไปนะ
อะไรนะวะนะคะ
ถ้าบอทเล่นนะเราเป็นเรื่องแบบแก เองจะเล่นเก่งกว่า
เราก็จะแต่ง
เห็นเราป้าหมวกอะ
ถ้าบอทเล่นนะมันจะเก่งกว่าอโปเนี่ยเห็นปะอันนี้
เห็นเราป้า อันเนี้ย
เห็น
บอทเลย
เนี่ยมันใช้บอทเล่นแน่
เนี่ยบอท
โอเคค่ะ
เรา
ขอไปเล่นเต็มดีกว่า
แล้วเราก็จะแต่งหน้าตานะคะ หน้าตาของเรา
เอ้าทำไมเราได้ทำออกไม่เหรอเฮ้ยแต่ทำออกเราได้อะเออ
หน้าตาตอแหลเฉย เอาผมมานะคะ โอเค
อืม เตะหมอน
รักฝังดวงใจ
เฮ้ย เนี่ย เออ
ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะ
เหี้ย
ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ รา
เอาละเดี๋ยวปักหมุด เอาร้านอาหาร
โอเค อุ้ย ชุดนี้ดีมากเหมาะกับฉัน
อ้าว กูปัก
ชุดนี้ดีต่อกูมาก นี่ค่ะ เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ
ปูนมานี่
อะตอมอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพาไปร้านอาหารเดี๋ยวจะพาไปที่กินข้าว
ไหนอะตอม
เดินมาฝั่งตำรวจอะ
โอเคนะคะ แล้วก็จะไปสถานี
อยู่หลังเวที
เฮ้ย
ตำรวจ
อะ
ฝั่งซ้ายว่ะ
ฮะ
อยู่หลังเวที
เตะได้
หลังเวที
เตะได้
จะมีรถอยู่คันหนึ่งอะนั่ง
เนี่ยนะ
อีกข้างหนึ่ง นั่งอีกข้างหนึ่ง
ชุดเราเซ็กซี่นะ ชุดเราออกไปทางเซ็กซี่หน่อยนะ
เดี๋ยวจะพาไปร้านอาหาร
เรานะคะจะแต่งตัวเซ็กซี่นะคะ วันนี้
ไปนะ
ตลกอ่ะ
ปักปูเว้ย
มันจะมีไอ้ที่อยู่ที่หนึ่งที่เป็น ทำบุญอะ
เอาก็เรา
ทำบุญกันไหม
เออทำ
เดี๋ยวออกก่อน ตามมาตามมา
เฮ้ยเราอัดคลิปอยู่
อ่ะไปไป
อัดคลิปกันอัดคลิปกันอะตอม
ต้องไปซื้อ
อะตอม ยังไม่ กลับมาแล้วค่ะโอ้ยไอ้เหี้ย
ปุ้น
วันคืนกลับมาเอ้ย
เอา
รึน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 
เป็นไร
รึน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  รึน ไปแล้วน่าเกลียดชิบหาย ร้านอาหารlivetopia
ไปแล้ว
ลงค่ะ เฮ้ย เกือบชน
เดี๋ยวไปชายหาดกัน
ตามชุดเราเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่จึงมากเลยอะมึง
เดี๋ยวไปชายหาดจบมา
โอเค
สั่งอาหาร
เจ๊กจิ
เดินเดินตามเรามา เดิน
โอ้โห ร้านอาหารโคตรหรูหรา หรูหมูหมากะไก่
มันมีกดรับคำสั่งซื้อ
อาหารวันนี้ต้องหรูเท่านั้นค่ะ เราก็เอา
เราให้แต่โอเคขอบคุณ
ขอเลย
ทำไมมาให้โทรศัพท์กับเรา
เรานะคะก็ต้องเอา สลัดเพื่อสุขภาพค่ะหรูที่สุดในโลก
หรูมากมั้ง
เออ แล้วก็เอาซุปมะเขือเทศค่ะ ซุปข้าวโพดค่ะ เอาเกี่ยวกับผัก ขนมนะคะ เราก็เอาเป็นแคลน้อยที่สุดอะมึงมีอะไรปะ
ไก่งวง ขอสั่งไก่งวง มีชานมไข่มุกด้วยนะจ๊ะ
น้ำที่เราจะสั่งนะคะ ก็เป็นน้ำ
น้ำไข่
แตงโม
ชานมไข่มุกเอาปะ
นะ มาเราเอาน้ำแตงโมนะคะ ดีต่อสุขภาพสุด
มีกระเป๋วด้วย
โอ้ลืมไปให้มัน
มีกุ้งทอดด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าเราสั่งเองหมดเลย มีไก่งวงด้วย มาไก่งวงโอ้ยไม่นะ
มาจะบอกเลขมา
สลัดของปุ้นปะมา
ใช่ของเรา
กดรับเลยแล้วก็เอามาวางบนโต๊ะอาหาร เราไอ้นี่กันนะซุปข้าวโพดของปุ้น
ใช่
เพราะของเราครบแล้ว
ของเราเป็นซุปมะเขือเทศด้วย
ขอกินข้าวกันนะ
6 5
ว้าว อร่อย จังเลยอร่อยจังเลยเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวทำไมมันมี
น้ำเราเป็นน้ำแตงโมนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะสั่งน้ำอะไรดีนะ มันมีคัพเค้กมีพวก
อร่อยจังเลยอ่ะกินอย่างสุภาพ
เจอ
เวลากูกินอย่างสุภาพมันก็แบบ
เราอะนะ
กูเซ็กซี่ขยี้ใจอ่ะ
เราอะ เราอ้วนแค่ขา
เราแต่งตัวเซ็กซี่เพื่อไปเล่นทะเลแล้วเราก็จะกิน
อะไรดีนะเอาเค้กจังเลย
น้อย
ปูนสั่งอะไรเอาน้ำไหม
งั้นเราสั่ง
ขอเอานี้
ราสเบอร์รี่
เหมือนกันหรอ
ไม่เราไม่ได้สั่งของหวาน เราจะทำ เราแต่งตัวเซ็กซี่เพื่อ <laughs> เราแต่งตัวเซ็กซี่เพื่อไปเล่นทะเล เวลา
นั่งนี่เหรอตอมนะ
ฮะ คือหนูแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยในนี้
ไปเล่นในนี้กัน เดี๋ยวปูนเดินตามมานะ
โอเคอะตอมอยู่ไหน
ใกล้ๆ
อยู่ไหนวะเนี่ย ตอมอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย
ตอมออกจากร้านยัง
ไอตัวนี้มันมี skill แตกต่าง
เราจะเล่นอันนี้
ตอมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันมีแต่ skill ที่ยิง
ปูนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ปูนไปเล่นไอ้นี่กันจานแก้วจานแก้ว
ตอมอยู่ไหนอะ
ตัวที่เรา ฟาร์มก่อนเด้อฟาร์มก่อน
เกมนี้ไม่มี
เวลสี่ เวลสี่ จะได้ครบทุก skill นี่ แต่ดูยังแรง skill โคตรแรงอ่ะ
สนิเกอร์สนิเกอร์
แรง skill
จักเกอร์จักเกอร์
ทีหนึ่งอ่ะ200อ่ะทีหนึ่งอ่ะ ตีขึ้นมา
ว่า
ไปสวนสัตว์กัน
เราจะไปสวนสัตว์กันนะคะทุกคน
ต่อยธรรมดานี่ต่อยธรรมดา
ถ้าตีธรรมดา300ขึ้นรถแล้วใช่ไหม
อันนี้เป็นพัน
ไป ยัง
<laughs>
เชิญเชิญเชิญ โอเคค่ะแล้วเราก็ไปกันเลยอะต้องไปกันเถอะ
ไม่เราเดี๋ยวเราก็หาของเพราะเรามีของแล้วก็อาจจะ
ร้อนเรื่องไงหนาวแล้วตรงเนี้ย
ไม่เกิดหรอกที่มันจะตาย
เสื้อเอวลอยซะด้วยแก
เดี๋ยวขอปักหมุดก่อน
แต่ว่าทำไมเราฟาร์มเร็วจัง
ไปสวนสัตว์ตอนมืด
โอเคเข้าป้อมก่อนไม่ปลอดภัยเลือดเหลือน้อย
นั่งรถเมล์ไปกันเถอะ
จะเข้ามาในป้อมนั่นแหละ
นี่มันอุทยานภูเขาน้ำแข็ง
อะไรเราเป็นพัน
ซิกเกอร์ซิกเกอร์ ไปดิ
คุณได้ลงรถไปป่ะเพราะว่ามันใกล้สุด
เข้าไปดิ
มันอยู่ในป้อมมันอยู่ในป้อมมันอยู่เลือดอยู่
วันนี้เพื่อนครบไหมอะหนู
นี่คุณ
มีใครขาดบ้างปะ
ตามมาตามมา
อ้าว ตามพี่
ใครขาดอะ
ตามพี่อยู่ไหน
ตรงนี่รถ
ใครนะหอม
มันเป็นไปสวนสัตว์
ต้นน้ำไม่มาอ๋อปีใหม่ต้นน้ำไม่มา
มาปะ เดี๋ยวเขาเก็บก่อน
ตึ๊ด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 
คุณรอให้มันเช้าก่อน
ตึ๊ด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 
เจ๊ปีใหม่ ปิมไม่มาต้นน้ำไม่มา
ไหนมา
อะตอมงั้นเราไปดูเค้กกันเถอะ งั้นเราไปดูเค้กกันเถอะ วิมีตุ๊กตาหมีด้วยอาหารหมา
คุณนั่ง
นมแมว ไก่งวงช้าง
คุณนั่งหลัง
<laughs> ตอง ตองด้วย วิเราดมหัว วิ
นะ
เกงออก ครูคะกางเกงหนูออกค่ะ
ตอนนี้เหลืออีก5 นาทีนะเด็กๆเล่นอะไรกันก่อนได้
ดูกำลังอัดคลิปหน้าจออยู่ค่ะ อุ้ยเราสามารถเข้ามาในนี้ได้
คุณให้อาหารสัตว์ไม่เป็นหรอ
ขอ
ไม่เข้าป้อมไม่ยอมเข้าป้อม โอ้น้ำโซน้ำโซไอ้เจ้าไอ้เจ้า ใส่กูใส่กูใส่กู เฮ้ยอย่า
เราเข้าไปในกอริลลาแล้วกัน กอริลลามาทำร้ายกูดี ดีดีดีอุ้ย
แล้วเราก็
เราเข้ามาในกอริลลาได้ เฮ้ย จริงมากเข้าในกรงกอริลลาได้อีกอริลลาจะทำร้ายเราเหรอ จริงมากเข้าไปในกรงกอริลลาได้ ฮะ บ้านหมีแพนด้า เราเข้าไปใน ม้าลาย ม้าลาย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  เข้าไปได้ด้วยโอ้ ม้าลายน่าจะภูมิใจนะ อะตอมเราเข้ามาใน คอกม้าลายได้ด้วย ทะลุเข้ามาเลยอะ
อุ้ยเรารู้
เข้ามาในคอกยีราฟหน่อย ก็ได้อะ
มันไม่ดูที่คิวมันดูที่ป้อม
ครับ เออน่าจะเข้าได้หมดนะ งั้นเราลองทุกกรงเลยอะ
แต่ถ้าเราออกรองเท้าด้วยกันนะเจ
โดยเฉพาะหมีแพนด้าเข้าได้ด้วย เราลองเข้ากรงเสือดาวดิ
เราใส่จุ๊ไงมันมีไอ้
ได้ เสือดาวไม่กัดด้วย โอ้สงสัยมันน่าจะแบบ เสือดาว อุ้ย
ไปหาก่อนเสียป้อมกลางแล้ว ข้างในนี้
อือหือ อือหือ อือหือ
อันเนี้ยเราต้องเข้าไปมันจะเห็นว่าเราอยู่ไหน
จะทะลุอะดิ นี่หยิบหัวมันเลยกระทืบกระทืบ มึงทำอะไรกูอะ เสือดาวน่าจะด่านะ ดีที่มันไม่วิ่งอะ ถ้าวิ่งอะเรารีบวิ่งหนีเลย
เราหาได้อย่างง่ายดาย
อุ้ยเข้าไปในคอกหมีดีกว่า เข้าได้ด้วยหมีอะน่ารักเรางั้นเราขี่หมี
เฮ้ยห้ามดูมันได้ดิ
ตอม ตอมดูดิ เรายืนบนหมีได้ด้วย ดีอ่ะ ลองเข้าดิ ลองเข้าห้องหมีดิ เจ๋งอ่ะ
เรียนมาเตออยู่เรียนมาเตอ มันไม่ให้ไอ้
อุ้ยกรงเสือลองเข้าดิ เข้าได้ด้วย เสือไม่ดู
เด็กๆอีก2 นาทีนะลูก
แต่มันจะกัดกูด้วยแหละเออ
โอ้มันตกป้อมยุ่ง ข้าบอกเลย มันตกป้อม
เข้าได้ทุกกรงอ่ะ ไม่ได้ไม่ตายด้วยอ่ะ
skill มันช่วยไม่ได้
ลองเข้ากรงสิงโตดิ ตัวจ้ำม่ำโอ้โห
นึกว่า
อื้อหือเข้าได้ด้วย เข้าได้ทุกกรงเลย
มันล่องหนอยู่เราเห็น
อะตอมพิมพ์ไทยได้ไหม ไม่ได้แล้วก็ดู
พิมพ์ไหมลูกไม่เอก
ถ้าหมดเวลาดูที่คิวนะถ้าหมดเวลา
ครูหนูเข้ามาในกรงสิงโตได้
ถ้าเป็นชีวิตจริงปูนเขาน่าจะ
เออ
อะตอมกับปูนเร่งไว้นะลูก เดี๋ยวเริ่มแล้วนะ
เรียนเมื่อไหร่ดูที่คิวอ่ะเรียนเมื่อไหร่ดูที่คิวอ่ะ อยากนั่งตรงนี้ อะไรเมื่อไหร่
ไม่รู้ได้ไงว่าจะหมดเวลาปิดคือห้าม
ก็เนี่ย อีก1 นาทีอะไรเนี่ยถ้ามันจะไม่ไอ้นี่อ่ะดูที่คิวเลย
เอออีกคาบเดียวเนี่ยได้กลับบ้านแล้วว่า
เรียนปุ๊บดูที่คิว
เกมเนี่ยวันนี้ต้องมีเกม
เรียนปุ๊บดูที่คิว
วันนี้ขอแชร์ได้ไหม
ได้อะ
ผมมีไปว่ายน้ำกับแฟนผมอีก
ไปว่ายน้ำอีกใช่ไหมอ่ะโอเคคุณจูนเช็คชื่อเลยนะคะ ขออนุญาตเช็คชื่อเลยนะใครเล่นเกมนะคะจบเกมแล้วก็เก็บโทรศัพท์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่ วันนี้เรามีสมาชิกน้อยอยู่นะเนี่ยวันนี้
ออกแล้ว
ข้าวหอมมานะคะ